นี่
ปล่อยนะ
มันนี่ เสียงดังสิ
ปล่อย มีอะไรก็ว่ามา
เอ้า ข่าวของเราไงคุณ คุณเป็นคนไปปล่อยข่าวหรือเปล่าเนี่ย
จะบ้าเหรอคุณก็เห็นว่าเจเบิร์ดเป็นคนพูด
ก็นั่นแหละ มีส่วนรู้เห็นอะไรกับเจ๊เขาหรือเปล่า
นี่ พูดดีๆนะ ฉันจะไปรู้เห็นอะไรมีข่าวแบบเนี้ยฉันเป็นคนเสียหายนะ
เสียหายหรอ มันจะเสียหายอะไรคุณ ผมต่างหากที่เป็นคนเสียหายอะ ส่วนคุณเนี่ยมีแต่ได้ประโยชน์กับข่าวนี้คุณรู้ไหม
ฉันได้ประโยชน์อะไรฮะ
ก็มีข่าวกับพระเอกดังขนาดนี้เนี่ย มันทำให้คุณดังขึ้นไม่ใช่เหรอ
จะบอกอะไรให้นะ คนอย่างฉันน่ะดังด้วยตัวเองได้ไม่ต้องเกาะใครดังหรอก
โอเคโอเค แล้วถ้าเกิดนักข่าวมาเนี่ยเราจะตอบว่ายังไงกันดี มาเตรียมกันก่อนมา จะได้ตอบนักข่าวให้มันถูกไง
คุณก็บอกไปสิว่าเจเบิร์ดมั่วข่าวขึ้นมาเอง
คุณตอบอย่างนั้นเนี่ยเจ๊เบิร์ดต้องเล่นเราตายแน่ๆคุณ เอางี้แล้วกัน ผมว่าเราก็ตอบนักข่าวไปสิว่า เราสองคนเนี่ย เพิ่งรู้จักกันได้สักพักหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมาก ก็ เป็นแค่พี่น้องกันนะ
แล้ว เราก็ยังเด็ก งานก็ยุ่งมากอยากโฟกัสเรื่องงานก่อนโอเคนะ
ติดงานกันนะเนี่ย
ขอสัมภาษณ์เลยค่ะ
ครับ
ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
เจว่างานมันไงมั่งอะ
โอ้ก็งั้นแหละนี่ขนาดฉลองความสำเร็จของแป้งขายได้ยอด1 ล้านตลับพร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่เนี่ยนะนี่โอ้โหเวทีเนี่ยนะเท่ากับแบะมือและเซเลบดูดิเป็นพวกเล็บเท้าทั้งนั้นเลย และดูนักข่าวดิเป็นพวกมอนพอสเต็มไปหมด ดนตรี ตาย อีพวกแย่งซีน
ค่ะแล้วจะมีโอกาสพัฒนาต่อไปไหมคะ
ก็ คงไม่อะค่ะ
อ๋อคือจริงๆแล้วเนี่ยเราสองคนไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับ
เจ๊ ทำไงดีเนี่ยนักข่าวไม่มาสนใจเลยเนี่ยทำไมเนี่ย
ครับผม
แบบนี้ก็แปลว่ายังดูๆกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งั้น
<laughs>
หลังจากงานวันนี้ทุกคนจะกล่าวขวัญถึงเธอ แล้วงานก็จะวิ่งเข้าชนเธอไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์งานแสดงทีนี้เธอก็เลือกเอาสิ ว่าเธอจะเล่นละครกับค่ายไหนผู้กำกับคนไหนหรือแม้แต่พระเอกคนใด
เดี๋ยวเจ๊ เจ๊ทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อือฮึ
แน่ใจ
เชื่อเจ๊เถอะนะ <laughs> นี่ตามเจ๊มา นี่มายืนนะพระแสงของเงาเลยจะตามเจ๊มา
โอเคค่ะ แล้วจะมีโอกาสพัฒนาต่อไปไหมคะ
คงไม่
เราไม่รีบร้อนนะครับ
แบบนี้ก็แปลว่าดูๆกันไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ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 
ใช่ครับ
งั้นพวกเราก็ต้องเป็นกองเชียร์กันต่อไปใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง to be continue นะครับโปรดติดตามต่อ
พี่ลิกซี่อยู่ไหนกันลูกลิกซี่ว้ายลิกซี่ตายแล้วลงไปโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วพี่นักข่าวขาพี่นักข่าวขาอย่าถ่ายนะคะอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่ายอย่าถ่ายเลยก็อย่าถ่ายค่ะ อย่าซูมนะคะ อย่าเลยค่ะ นักข่าวขาอย่าเลย
ชะ อีพวกชอบเอาเต้าสร้างข่าวน่ารังเกียจจริงๆ
อืมใช่ เกลียดจริงๆไอ้พวกที่ชอบโชว์เต้าเนี่ย
พี่ มันก็แค่อุบัติเหตุนะครับ น้องเขาก็ดูเรียบร้อยออก
โอ้ย เรียบร้อยอะไรกันคะน้องตรีค่ะแอบสร้างภาพหรือไม่ว่า
เอาพี่ถา บทน้องสาวอะครับพี่ถาวางตัวใครไว้ครับ
อ๋อยังเลยก็ยังเลือกกันอยู่นะ
แล้วพี่แก้วล่ะครับ พี่ถาติดต่อได้บ้างหรือเปล่า
ติดต่อกับผีอะไรอ่ะ ไอ้นี่พอมันเขียนครบทั้งเรื่องเรียบร้อยนะมันก็หายหัวไปเลย
เพราะเหลือเกิน
ข้าเคยเล่นได้เพราะกว่านี้ เพราะกว่านี้มากนะ เจ้ามีเรื่องอะไรมาบอกข้า
ยังไม่มีข่าวคราวอะไรเลย เจ้านาง
แต่พวกมันจะต้องมา และพี่เทพจะต้องมากับมันด้วย
หลวงพี่เทพภักดี เพื่อนของผม ตรีภพ
เขาคือพี่เทพของข้า ตอนนี้เขาอาจจะเป็นเพื่อนเจ้า แต่เขาคือพี่เทพของข้า เจ้าน่าจะเล่าเรื่องเขาให้ข้าฟังบ้างนะ
เจ้านางก็น่าจะรู้ทุกอย่างอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ จิตของข้ายังไม่กล้าแกร่งขนาดนั้น สิ่งที่ข้าเห็น บางอย่างแจ่มชัด แต่บางอย่างก็เลือนลาง ข้ารู้เพียงแต่ว่า ความจริงที่ข้าถ่ายทอดให้เจ้าฟัง จะพาพี่เทพกลับมาหาข้า
มีอันใดเจ้า เกิดอันใดขึ้นเจ้า
ไอ้พวกโจรชั่วนั่น มันมากันอีกแล้ว
พ่อเลี้ยงจะให้พวกเรามาอีกทำไมวะ ป่าเนี้ยไอ้ห้าตัวนั้นมันหอบเงินหนีไปไหนต่อไหนกันก็ไม่รู้
เฮ้ยพี่ถ้าใช่มันก็ต้องมีข่าวอะไรออกมามั่งดิพี่ยิงพ่อเลี้ยงอ่ะหูตาไวอย่างสับปะรดอ่ะแล้วอยู่ๆไอ้ห้าตัวนั้นอ่ะมันก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยพี่
มึงหมายความว่าไงวะ
พี่ก็รู้นี่ ว่าที่เนี่ย มันมีอาถรรพ์น่ะ
อาถรรพ์อะไรของมึงวะ มึงก็รู้ว่าเรื่องผีอ่ะพวกเราเป็นคนปล่อยข่าวกันเองถ้าจะมีก็มีแต่ผีปลอมเท่านั้นแหละ
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
นกบ้าอะไรวะ
นกผีป่ะพี่
ไม่รู้เว้ย เขาไปดูนี่
เฮ้ยพี่รอด้วยดิ เฮ้ยรอด้วยดิพี่
มันหายไปไหนแล้ววะ
พี่
โอ้ย อะไรของมึงอีกวะ
ดูนู่นดิ
หายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้เห็นมาไวๆอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
เงินก็ยังอยู่นี่
เอ้า แล้วพวกมันไม่ได้เอาเงินหนีไปด้วย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พี่
ไม่รู้เว้ย ไม่เกี่ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ เฮ้ย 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 ใครวะ เฮ้ยพี่ เฮ้ย ผี
วะ
พวกแกเป็นผีเหรอ เฮ้ยพี่เพ่นนะพี่
เจ้าควรจะกลัวข้าหรือยัง วายุ จัดการมัน